นี่ไงสี่หก เป็นเหตุให้ต้องมา กิโล ป่าช้าเก่า
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณเปิดดวงเปิดทิศเปิดทางให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ
สวัสดีครับร้อยทรัพย์นำโชคมาแล้วแมวล่า มาที่ เสาหลักกิโลป่าช้าเก่า บ้านหนองคู ศาล ตาดีครับ นะครับจะ ไปดูศาลตาดีหลักกิโลป่าช้าเก่า เข้ามาสามงวดติดแล้ว ตั้งแต่ แปด หนึ่งสอง หกหก สองศูนย์สอง แล้วงวดที่ผ่านมา ก็เข้าสี่หก แล้ว งวดนี้ มีแนวทางอะไร เสี่ยงโลกรัฐบาลไทย จะพาทุกท่านมาดูว่ายังเหลือตัวไหน ตามมาเลยครับ ตอนนี้ข้างๆ หลักกิโล ป่าช้าเก่า ศาลตาดี ทุ่งนาเป็นสีทองเหลืองอร่ามอย่างสวยงามนะครับ ข้าว กข หนึ่งศูนย์ห้า ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ถึงแล้วครับ หลักกิโล ข้างป่าช้าเก่า ศาลตาดี ดูดีๆ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาล หนึ่งพฤศจิกายน นี้ เป็นแนวทางห้าง นี่ไงสี่หก เป็นเหตุให้ต้องมา กิโล ป่าช้าเก่า ดูไว้ เลขตัวไหน สามหนึ่งก็ยังเหลืออยู่เผื่อมันขยับไปเป็น สามสองสองสาม หนึ่งสองสองหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไว้ งวด ก่อนก็ กับ ตาดี งวดก่อนนั้นก็ มีหกหก สอง สองสองศูนย์เก้า วิ่งไปแล้ว หลักกิโลเก่าบ้านหนองคู พิกัดหลักกิโลเก่าบ้านหนองคู ตำบลหนองตำบลเขาใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สามงวดติด หนึ่งสองกับสี่หกก็ออกมาก่อนแล้ว งวดแล้วก็หลักเสาตาจัน หลักเสาตาดี หกหก ข้างๆฝั่งตรงข้ามกับ หลักกิโลก็คือป่าช้าเก่า ข้างๆ หลักกิโลป่าช้าเก่า ศาลตาดี ข้าวก็ สิบห้า ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว นำเอา หลักกิโลข้างป่าช้าเก่าบ้านหนองคูนำมาฝากทุกคน เพื่อเป็นแนวทาง เสี่ยงโชครัฐบาลไทยพร้อมกับหลักกิโล ศาลตาดีมาให้ดูว่ามีตัวไหนบ้าง มีสองสอง ศูนย์เก้าหกหก เป็นแนวทาง เสี่ยงโชครัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาด ในการดูคลิปที่ดีๆครั้งต่อไป หากใครกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอให้มีแต่รวยสาธุสาธุ ข้างๆป่าช้าเก่าก็ข้าว หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า กขหนึ่งศูนย์ห้าก็ คอกิบใหญ่ครับ นี่คือป่าช้าเก่า ตรง ตรงข้ามกับ หลักกิโล ศาล ตาดีครับ คลิปนี้ มีแค่นี้สวัสดีครับ
ขอให้ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่พญานาคราช เปิดดวงเปิดทิศเปิดทาง ให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ